สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว supanida limpiboon รหัสนักศึกษา หกสามห้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแปดสองสาม วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอธุรกิจน้ำผลไม้สกัดเย็น ในปัจจุบันนั้น ผู้คนเริ่มหันมาสนใจสุขภาพของตัวเองกันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายอย่างเป็นประจำ พักผ่อนให้เพียงพอ และเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น โดยเฉพาะการหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อย่างเช่นของหวาน ของทอด น้ำหวานรสชาติต่างๆ ซึ่งการเลิกดื่มเครื่องดื่มเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับหลายๆคน เพราะว่าเครื่องดื่มดังกล่าวถือเป็นอีกตัวช่วยในการกระตุ้นให้ร่างกายของทุกคนตื่นตัวอยู่เสมอ น้ำผลไม้สกัดเย็น คือ การนำเนื้อผลไม้เข้ากระบวนการสกัดเย็นด้วยเครื่องทำน้ำผลไม้สกัดเย็น โดยกระบวนการการทำงานของเครื่องทำน้ำผลไม้ จะเป็นการใช้แรงอัดไฮดรอลิกในการบด บีบ และอัดน้ำผลไม้ ด้วยความเร็วต่ำประมาณ สามสิบสามถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที เพื่อเป็นการคงคุณค่าทางสารอาหาร อย่างเอนไซม์ ไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุในน้ำผลไม้สกัดเย็นไว้อย่างครบถ้วน จึงทำให้เมนูน้ำผลไม้สกัดเย็นนั้น สามารถดื่มได้ทุกที่ทุกเวลา และให้สารอาหารที่ร่างกายต้องการได้อย่างเต็มที่ แถมยังเป็นอีกทางเลือกในการดูแลสุขภาพที่สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนรุ่นใหม่ได้อย่างดีอีกด้วย ประเภทของธุรกิจและหลักการดำเนินธุรกิจ ประเภทธุรกิจเป็นธุรกิจเชิงพาณิชย์ ธุรกิจของร้านเป็นการรับซื้อผลไม้มาจากเกษตรกรแล้วนำมาแปรรูปเป็นน้ำผลไม้รสชาติต่างๆ รายได้หลักของร้านมาจากการผลิตและการขายสินค้าให้แก่ผู้บริโภค การวางแผนแนวทางการดำเนินธุรกิจด้วยหลักการ เอส เอ็ม เอ อาร์ ที หนึ่ง เอส Specific สร้างและผลิตสินค้าใหม่เพิ่มขึ้น และสามารถทำกำไรให้กับร้านเพิ่มขึ้น สอง เอ็ม Measurable ตั้งเป้ากับการผลิตและส่งออกสินค้าเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และทำกำไรให้กับร้านเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม เอ Attainable หนึ่ง หาช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าให้มากขึ้น สอง วางจำหน่ายสินค้าในร้านเพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขายให้เพิ่มขึ้น สาม ขยายฐานกลุ่มลูกค้าให้เป็นวงกว้าง หรือเจาะกลุ่มตลาดมากขึ้น สี่ อาร์ Realistic ตั้งการคาดการณ์ว่าจะผลิตสินค้าและทำกำไรได้ถึงเป้าหมายที่กำหนดไว้ จากการขายสินค้าตามแผนที่กำหนดไว้ตั้งแต่แรก ห้า ที Timely กำหนดเวลาชัดเจนเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายในระยะเวลา สอง ปี วัฒนธรรมองค์กรที่เหมาะสมกับบริษัท สามารถสร้างความผูกพันให้กับพนักงานในบริษัทได้ Try Trust and Respect คือ ร่วมใจสร้างความเชื่อมั่นให้กับทีมงานในร้าน เพื่อการทำงานให้มีประสิทธิภาพที่ดีต่อธุรกิจของเรา Responsibility คือ สร้างทีมงานในร้านให้มีความรับผิดชอบต่อสังคม Yield คือ ตั้งกฎเกณฑ์ในที่ทำงานและให้มีการปฏิบัติตามกฎขององค์กรธุรกิจ การดำเนินงานด้าน ซี เอส อาร์ ของธุรกิจน้ำผลไม้สกัดเย็น ขจัดความยากจน คือ ทางร้านจะมีการรับซื้อผลไม้จากสวนเกษตรกรผลไม้จากพื้นที่ต่างๆ เพื่อให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ส่งเสริมการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืน คือ พัฒนาสินค้าน้ำผลไม้ให้มีรสชาติที่หลากหลาย แปลกใหม่สำหรับกลุ่มลูกค้า และสามารถส่งออกไปตีตลาดที่ต่างประเทศได้ ดำเนินการอย่างเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาโลกร้อน คือ การนำเศษอาหารไป รียูส ให้เกิดประโยชน์ โดยการนำไปหมักให้เกิดเป็นปุ๋ยชีวภาพ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ